ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขเด่น ศูนย์ เก้า ชุดสามตัว แปดเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งศูนย์ เลขชุดสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม เลขเด่น ศูนย์ เข้าหลักสิบล่าง เลขร้อยมาลัยอาจารย์หนูงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขเด่น หก สาม เก้า หนึ่ง เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า สามหนึ่ง สามสาม สามเจ็ด สามเก้า ชุดสามตัว สี่หกหนึ่ง สองหกสาม เจ็ดสามหนึ่ง ศูนย์สามเก้า อาจารย์ฮวดงวดวันที่หนึ่งเมษายน ให้เลขเด่นบน แปด เด่นล่างสาม เลขชุดสองตัวบน แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า เลขชุดสองตัวล่าง สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม เลขเด่นล่าง ศูนย์ เข้าหลักสิบล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์